ผู้ซื้อถือมีดมือซ้าย ผู้ขายถือมีดมือขวาอ่ะใครจะชนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับจั่วหัวด้วยเหมือนจะโหดร้ายเหมือนจะรุนแรงนะครับ ผู้ซื้อถือมีดมือซ้าย แต่ผู้ขายอ่ะถือมีดมือขวาจะสู้กันจะฆ่ากันหรือยังไงล่ะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมีโอกาสอีกหนึ่งวันนะก็จะมาทำคลิปดีๆนะคลิป เรียกว่าสอนเทคนิคแล้วกันเทคนิคในการเป็นผู้ซื้อและเป็นผู้ขายเรียกเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะแต่ผมพูดเจาะจงในเรื่องของอสังหาบ้านและที่ดินและกันพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมาให้ข้อมูลตามสไตล์ของผมบอยเศรษฐีนาคราชนะไม่เกี่ยวกับใครนะครับอย่าไปพาดพิงถึงใครเขานะครับคืออย่างนี้ เราต้องมายอมรับกันก่อน ผู้ซื้อ ก็ถือตำราหนึ่งเล่ม ถือวัตถุประสงค์ของตัวเองหนึ่งเล่มผู้ขายก็ถือ ตำราหนึ่งเล่ม มีจุดประสงค์ในใจของตัวเองหนึ่งเรื่องคนละเรื่องกันไม่เหมือนกันนะผู้ขายทำยังไงก็ได้ขายให้ได้ราคาสูงสูง ขายให้ได้ราคาสูงสูงผมยกตัวอย่างผมพูดถึงบ้านกับที่ดินแล้วกันนะบ้านและกับที่ดินที่ผมทำงานอยู่นะครับ ผู้ขายทำยังไงก็ได้จะได้ขายได้สูงสูงจะได้เหลือเงินเยอะๆไงเหลือเงินไปใช้หนี้ใช้สินก็ใช้ไปเหลือเงินเก็บไว้กินก็เหลือไว้นะจะเอาไว้ในอนาคตก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นผู้ขายต้องการให้เหลือเงินเยอะๆ หลังจากขายได้แล้วอ่ะคุณเอาที่ฉันไปเอาเงินมาเสร็จแล้วให้เหลือเยอะๆผู้ซื้อโอ้กูเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะจะอยู่ดีๆเนี่ยจะมาจ่ายอะไรมันง่ายๆมันไม่ใช่แล้วเงินกว่าจะได้มาหยาดเหงื่อแรงงานทั้งนั้นเลยผู้ซื้อก็ต้องการให้จ่ายเงินน้อยๆผู้ขายต้องการให้จ่ายเงินเยอะๆเห็นไหมฮะมันถือตำรากันคนละเล่มมันถือมีดกันคนละอย่างอ่ะ เพราะฉะนั้น เทคนิคของผมเนี่ย มาเชื่อมต่อกันให้ได้มาหาจุดกึ่งกลาง ผู้ขายเนี่ย ปกตินะ เทคนิคของผู้ขายนะสมมุติว่าเราตั้งใจของเราราคาในการขายมันมาจากหลายอย่างราคาจากพื้นที่ข้างเคียงราคาจากการประเมินราคาจากตลาดราคานู่นราคานี่ราคาอะไรก็ปล่อยไปเถอะเอาง่ายๆราคาที่ดีที่สุดคือราคาที่เราพอใจ คิดว่าเราขายแล้วเราอยู่ได้แล้วเราพอใจในราคานั้นๆ เช่นเราจะขายแปลงเนี้ย100 บาทสมมตินะ100 บาท100 บาท ตั้งใจไปเลยฉันเหลือเงิน100 บาทยังไงก็หักนู่นหักนี่หักค่านู่นค่านี่สารพัดแล้วฉันเหลือ100 บาทอันนี้คือผู้ขายนะเพราะฉะนั้นผู้ขายเขาก็จะไม่บอกว่า100 บาทกับผู้ซื้อหรอกเขาก็จะพูดเผื่อไว้ต่อของสินค้าธรรมดาของเรื่องการตลาดเขาต้องมีการต่อรองเป็นเรื่องปกติ ผู้ขาย ตั้งใจว่าเหลือละต่อเตอเลยเรียบร้อยแล้วเหลือ100 บาทเพราะฉะนั้นผู้ขายก็อาจจะบอก130 บาทสมมุตินะ130 บาทเพราะฉะนั้นถ้าผู้ขายเนี่ยมันเป็นเทคนิคของผู้ขายถ้าต้องการเหลือเยอะเวอร์ท่านก็ต้องยอมรับสภาพนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเมื่อสภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้คนซื้อมีเขามีสิทธิ์เลือกนะผมพูดสองฝั่งนะผมสลับกันไปสลับกันมานะไม่ใช่นกสองหัวนะแต่พูด2เวอร์ชันให้ท่านเห็นได้สวมหมวก2ใบสลับกันสมมุติว่าท่านเป็นผู้ขายนะครับ ท่านต้องการจะเอาไว้ให้เขาต่อเยอะๆเอาไว้ให้เขาต่อจาก100ท่านบอกว่าไป130เขาต่อ จะได้ลดมาได้นะแต่ท่านก็ต้องเผื่อนะผู้ซื้อเขาไม่ได้ซื้อท่านเจ้าเดียวเขาก็ต้องไปดูตัวอื่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนเห็นปุ๊บเขาต่อบางเห็นปุ๊บเขาไม่ต่อมันมีหลายแบบบางคนเห็นปุ๊บเขามาหาบางคนเห็นปุ๊บเฮ้ยเกินกำลังเขาก็ไม่มาหาเพราะฉะนั้นถ้าท่าน พูดราคาที่ท่านเผื่อเยอะไป โอกาสที่ท่านจะสูญเสียในการขายเวลาหรือโอกาสที่ลูกค้าจะไปที่อื่นมันมีเยอะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเผื่อใจคิดจะขายแพงก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่ามันอาจจะขายช้า จริงไหมฮะ คิดจะขายแพงต้องเผื่อใจไว้ว่าอาจจะขายช้าเพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกระวังนะท่านต้องการ100ท่านไปพูด130เคสที่1นะกับเคสที่2 115 บาท115 บาทท่านก็เอาให้เขาต่อเหลือ100เท่าที่ท่านในใจท่านต้องการเพราะฉะนั้นผู้ขายท่านก็ต้องเผื่อไว้แล้วว่าท่านต้องการตรงไหนถ้าเผื่อน้อยอาจจะขายไวแต่คนซื้อเขาอาจจะต่อมากกว่าที่ท่านต้องการเช่น ท่านบอก115 บาทเขาอาจจะต่อเหลือ90 บาทซึ่งในใจท่านต้องการ100 บาทมันอาจจะไม่ลงตัวก็ได้ท่านก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะถ้าคิดจะขายสูงท่านก็ต้องเผื่อว่ามันจะช้านะครับอันนี้คือผู้ขายเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยผู้ขายเอาเผื่อแค่พองาม ยุคนี้อย่าไปเผื่อเยอะเผื่อเอาไว้ให้เขาต่อบ้างแต่พองามพอจะได้ไปไวๆเวลาผู้ซื้อมาก็อธิบายเขาด้วยกันว่าจริงๆเนี่ยฉันตั้งใจจะขายเท่านี้นะแต่ฉันเอาเท่านี้พอเอาไว้คุณต่อจะได้จบจะได้ไปไวๆเอาความจริงใจมาคุยกันอันนี้คือผู้ขายนะ ผู้ซื้อก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า AR อะไรต่อไว้ก่อนอันนี้ผมมาสวมหมวกมาเป็นผู้ขายแล้วนะไม่ใช่ AR อะไรต่อไว้ก่อนนะครับเข้าใจว่าท่านต้องการประหยัดเงินแต่ท่านลองมองอีกฝั่งหนึ่งของผู้ซื้อเขาบ้างว่าเขาก็ต้องมีเหตุผลในการขาย ท่านคือท่านต้องมีหน้าที่ของท่านแน่นอนท่านจะซื้อเป็นของท่านเอาไว้ให้ลูกให้หลานอีก100 ปีอะไรก็ว่ากันไปท่านต้องการซื้อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลานหรือเอามาใช้ประโยชน์เอามาอยู่เป็นสร้างวงสร้างบ้านก็ว่ากันไปแต่ สิ่งที่ผมแนะนำ ต้องศึกษาข้อมูลก่อนไม่ใช่อะต่อไม่ใช่อะต่อเห็นเว็บแรกก็โพสต์ลดได้เท่าไหร่ เฮ้ย สินค้าทุกชนิดไม่ได้แปลว่าจะต้องลดได้นะครับอันนี้ผมพูดฝั่งคนขายบ้างนะ สินค้าทุกชนิดไม่ใช่แปลว่าพูดราคาไหนแล้วจะต้องต่อรองได้ทุกอย่างผมยกตัวอย่าง ท่านไปในเซเว่น ขออนุญาตอ้างอิงเซเว่นนะอย่าฟ้องผมนะผมพูดในทางเปรียบเทียบให้เห็นภาพท่านเข้าไปเซเว่นท่านเคยต่อรองสินค้าได้สักบาทหนึ่งไหม พนักงานแคชพนักงานเซเว่นเนี่ยพี่ซื้อไป5ชิ้นเนี่ยชิ้นหนึ่ง20 บาทพี่ซื้อ5ชิ้นเหลือ90 บาทลดให้พี่หน่อยเขาลดให้ท่านไหมล่ะ มันเป็นราคาตายตัวมันเป็นราคาตายตัวเขาติดป้ายไว้แล้วเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น ไปโลตัสไปบิ๊กซีไปแมคโครไปโรบินสันไปเดอะมอลล์ไปไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นห้างสรรพสินค้าที่เราเป็นผู้ซื้อเนี่ยสามารถไปเดินช้อปปิ้งได้ราคาไหนคือราคานั้น ทำไมท่านไม่ไปต่อล่ะต่อเก่งอย่างเลยอะบางครั้งเห็นต่อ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 เว็บแรกต่อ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 ไปสิ ข้างบ้านท่านเอาไปต่อเซเว่นให้หน่อยดิเขาลดให้ท่านไหม เพราะฉะนั้นบางอย่างมันต่อได้บางอย่างไม่ต่อไม่ได้เนี่ยอะไรที่มันเป็นแบบสากลหรืออะไรที่มันเป็นอย่างนั้นท่านไม่ต่อแต่ผักปลานี่ต่อไปตลาด ผักกิโลละ5 บาท 5 กิโล25เหลือ20ได้ไหมเห็นไหมท่านก็จะไปต่อ เรียกว่าท่านจะไปต่อคนที่ต่ำกว่าท่าน อย่าเถียงนะฮะว่าไม่จริงท่านจะไปต่อคนที่ดูรู้สึกว่าด้อยกว่าท่านต่ำกว่าท่านแต่อะไรที่สูงกว่าท่านเช่นเซเว่นเช่นห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆท่านไม่ต่อหรอก ท่านจะต่ออะไรที่มันดูด้อยกว่าท่านจริงไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นผู้ขายอย่าเพิ่งต่อ ศึกษาข้อมูลก่อนโทรไปหาเขาก่อนผู้ซื้อเอ๊ะที่มันกี่ไร่นะเอ๊ะมันเป็นยังไงถามอย่างอื่นก่อนไม่ใช่จั่วหัวมาลดได้เท่าไหร่ ผู้ซื้อเขาก็ผู้ขายเขาก็จ้องอยู่แล้วว่าเขาจะ ให้มันแพงๆเพื่อจะได้ไม่ต้องต่อมากผู้ซื้อก็ไปบีบเพราะฉะนั้นประโยคแรกอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องราคาศึกษาข้อมูลก่อนอื่นการคุยมีเป็นพันเรื่องหมื่นเรื่องไม่จำเป็นต้องขึ้นมาปุ๊บราคาลดได้เท่าไหร่ จริงไหมล่ะที่ผมพูดนะครับไม่จริงเถียงมาดิ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปต่อราคาศึกษาข้อมูลก่อนที่นี้มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงมีอะไรบ้างในนั้นบ้านเบิ้ลยังไงหรือสิ่งที่ดีที่สุด ท่านต้องไปสถานที่จริง ไปดูข้อมูลไปรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งท่านต้องไปในพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นยังไงบ้างไปดูเพื่อนบ้านว่าเป็นยังไงบ้างน้ำท่วมที่แถวนั้นไหมไปหาข้อมูลก่อนไม่ใช่นั่งเทียนนึก ไอ้ตรงนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นมันแพงอย่าเอาเงินในตัวเองในกระเป๋าตัวเองมาตัวไปตัววัดไอ้ตรงนู้นแพงนะไอ้ตรงนู้นแพง ไปดูแล้วเหรอหาข้อมูลแล้วเหรอ ที่พูดมานี่เอาเงินตัวเองในกระเป๋านี่เป็นตัววัดเหรอมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นผู้ซื้อแน่นอนท่านต้องการถูกท่านก็ต้องไปหาข้อมูลและก็หาข้อมูลเนี่ยอย่าไปหาเจ้าเดียวเสียเวลาหน่อยของไม่ใช่บาท2บาทซื้อที่ดินซื้อบ้านไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านและหลายล้านเพราะฉะนั้นท่านต้องหาข้อมูลดีๆถามเจ้านี้เจ้าก็ไกลไปศึกษาข้อมูลก่อนราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันเสร็จแล้วไปศึกษาขอไข่ก่อนคอควายงองูผมเชื่อได้ว่าราคาที่เขาตั้งเนี่ย ไม่มีใครเขาบวกไป 100% หรอก เช่นเขาจะขาย100 บาทเขาไม่มีมาบอก200 300หรอกเขาก็เบื่อให้เผื่อต่อสัก10 20 30% ประมาณนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีไกด์ไลน์ว่าเรามีเงินในกระเป๋าเท่านี้นะ เช่นท่านจะซื้อ1 ล้านเขาอาจจะบอกล้าน2ล้าน3มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านต้องการ ไม่ใช่ว่าท่านมีเงิน1 ล้านแต่ท่านไปต่อที่5 ล้าน ให้เขาลดลงมาให้มีเงินในพอในกระเป๋าท่านมันไม่ใช่เห็นไหมฮะผู้ซื้อผู้ขายถือมีดเล่มหนึ่งผู้ซื้อถือมีดเล่มหนึ่งต่างฝ่ายต่างประหารกันมันก็เชื่อไม่ได้แต่ถ้าจับมือกันล่ะผู้ขายก็เอาราคาที่ตัวเองอยู่ได้ บอกต่อบอกอะไรต่างเอาจริงใจมาคุยกันว่าเนี่ยฉันมีเนี่ยฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่านี้ผู้ซื้อก็ละมุนละม่อมหาข้อมูลก่อนนะอย่าไปมองว่าหมดยุคแล้วนะฮะ ว่า ลูกค้าคือพระเจ้าเมื่อก่อนใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ คนขายบางทีเขาก็ยิ่งกว่าท่านอีกนะเขาเลือกได้นะฮะเพราะถ้าของเขาดีเขาเลือกได้เขาก็จะขายใครก็ได้เงินทองไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญเสมอไปไม่เหมือนสมัยก่อนหมดยุคแล้วว่าลูกค้าคือพระเจ้าเพราะฉะนั้นท่านไม่ใช่พระเจ้า ไม่ใช่พระเจ้าที่ท่านจะโอ้โหต้องชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ฉันต้องเอาอย่างงู้นเจ้าอย่างนี้ ต้องปูพรมแดงลงรถไปรับไม่ใช่หมดยุคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาความจริงใจมาคุยกันหาข้อมูลมาคุยกันว่าเนี่ยฉันต้องการอย่างเงี้ยลดได้เท่าไหร่นะฉันมีเงินอย่างนี้อะไรต่างจับมือกันค่อยๆจูนกันเมื่อจูนกันเสร็จปุ๊บ มันจะเข้าพอดีกันเลย ผู้ซื้อก็ได้ที่ดีๆไปได้บ้านดีๆไปได้ของดีๆไปผู้ขายก็ได้เงินได้ทองไปนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องละมุมละม่อมค่อยๆลดค่อยๆลดลาวาศอกกันอย่างผมเนี่ยผมคือตัวเชื่อมเอาไปซื้อมาเอาผู้ขายมาเอาคุยกันตกลงกันนะไม่ใช่ว่า ผู้ขายก็โอ้โห ตั้งซะสูงนะทั้งที่ตัวเองบางทีมันก็เวอร์ไปนะ พี่ซื้อมาปีที่แล้วพี่ซื้อมาล้านหนึ่งสมมุตินะผู้ขายนะซื้อมาล้านหนึ่งพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่มาขาย3 ล้านผมเป็นคนรีวิวผมเป็นคนขายให้ผมก็ไม่น่าใช่อะไม่น่าใช่พี่ก็เกินไปนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอปีนึงอะไรจะเป็น 200-300% ผู้ซื้อก็ ค่อยๆเข้าใจว่าพี่ต้องการของถูกพี่เลือกได้พี่อย่าซื้อพี่ต้องเปรียบเทียบเงินพี่หามาในเหงื่อพี่กี่หยดกว่าจะได้เงินมา1 บาทมันพี่ต้องใจเย็นๆเห็นไหมฮะเพราะหลักการที่ลงตัวที่สุดคือผู้ซื้อกับผู้ขายค่อยๆจูนกันผู้ขายค่อยๆละมุนละม่อมนะเอาราคาที่ตัวเองอยู่ได้ผู้ซื้ออย่าด่วนพูดแต่ราคาเอาไปพูดเรื่องอื่นก่อนราคาเนี่ยเอาเก็บไว้ก่อนเอาไว้ในกระเป๋าก่อนส่วนใหญ่ที่ผมเจอผู้ซื้อส่วนใหญ่ขึ้นต้นเลยยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นรูปแวบๆเงาเงาเบอร์ลดได้เท่าไหร่ล่ะแน่ มันไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาท่านไม่เคยไปเหยียบพื้นที่ดินเลยแล้วก็มาเลยโอ๊ยบ้านมันดูเก่าๆติเพื่อก่อมันก็ดีแต่ส่วนใหญ่ติเพื่อ ลดราคาท่านต้องยอมรับท่านติเพื่อลดราคาติดูติให้ของมันดูแย่ดูต่ำดูระยำดูชั่วไปเลยผมพูดไม่หยาบนะติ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 สุดท้าย เขาขายล้านหนึ่งติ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 อ่ะเอาก็เอาเนี่ยไอ้นุ่นก็ไม่ดีไอ้นุ่นก็ไม่ดีไอ้นุ่นก็ไม่ดีไอ้นุ่นไม่ดีอ่ะ500,000แล้วกันเดี๋ยวฉันช่วยแน่กลายเป็นช่วยเขาช่วยกลายเป็นช่วยเขาอีกทั้งที่ตัวเองโอ้โหติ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 บางทีคนขายเขาก็รู้ว่าเขาขายตามสภาพนั้นบางทีในเรื่องในใจเขาเนี่ยร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือดก็มีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตอกย้ำเขาพอใจคุยกันเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยลดได้เท่าไหร่ราคาได้เท่าไหร่หลังจากเรามีข้อมูลอื่นแล้วเราไม่เอาเราก็ไม่ว่าอะไรเราก็เดินจากไปบางครั้งไปเหน็บเขาอีก ของอย่างนี้ใครก็จะซื้อเก็บเองใช้เก็บไว้อยู่เองเถอะแน่เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นผมนะผมก็ต้องเลือกคนขายเรื่องเยอะผมก็ไม่ขายให้ คนซื้อเรื่องเยอะกูก็ไม่ขายให้ไม่ใช่เลือกได้แต่ผมเอาความที่มันสบายใจเอาความถูกต้องเขาว่านะจับมือดีๆนะค่อยๆคุยกันนะผมก็เลยเป็นสไตล์คนที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยนะครับดิบๆเถื่อนๆปากหมาอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆเพื่ออะไรเพราะมันผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้น เลยฝากวันนี้ก็เลยทำคลิปสอน อย่าเรียกว่าคลิปสอนคลิปแนะนำให้ฟังแล้วกันว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะผู้ซื้อถือมีดเล่มหนึ่งผู้ขายถึงมีดเล่มหนึ่งวางมีดลงแล้วมาจับมือกัน จับมือกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโชคดีทั้งคู่ผู้ซื้อ ก็อวยพรให้ผู้ขายขายได้ไวๆผู้ขายก็อวยพรให้ผู้ซื้อหาที่ได้ถูกใจแค่นั้นเองมันไม่ใช่เรื่องยากเนี่ยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วแล้วมันจะทำให้ สำเร็จด้วยทั้งสองฝ่ายผู้ขายถ้าเราใส่ไมตรีใส่จิตที่ดีต่อกันผู้ขายเดี๋ยวก็ขายได้เชื่อผมดิผู้ซื้อเดี๋ยวท่านก็ได้ที่ดีๆถูกใจเขาเรียกว่าถูกโฉลก จับคู่กันถูกโฉลกแล้วมันก็จบแค่นั้นเองนะครับมันที่ดินเขาก็เลือกโฉลกนะครับบางทีนะ ท่านอย่าลืมนะที่ดินเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นก่อนจะมาถึงมือเรามันไม่เหมือนรถยนต์นะรถยนต์ผลิตขึ้นมาใหม่ปึ้งออกจากโรงงานผลิตปุ๊บมาขายเราเราไม่ชอบเราก็ขาย เต็นท์ขายอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายเก่าแล้วปุ๊บเขาก็ทำลายทิ้งใช่ไหมเป็นเศษเหล็กแต่ที่ดินเนี่ยก่อนจะมาถึงเราเนี่ยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายกี่รุ่นกี่อะไรต่างๆล่ะนะเขาต้องผ่านกันเป็นเจ้าของมากี่เท่าไหร่ล่ะแล้วบางทีเอาที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยมา ไม่มีคุณค่ามาเหยียบย่ำเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของในอดีตบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราด้วยที่เขาดูแลรักษาปกปักรักษาพื้นที่ดินผืนนี้มากว่าจะมาถึงมือเรานะ อ่ะโอเคแง่คิดของผม ถ้าใช้คำพูดคำจาอะไรที่ล่วงเกินหรือแรงต้องขอประทานอภัยด้วยเจตนาผมคือให้เข้าใจง่ายแล้วก็อาศัยความจริงใจเข้าหากัน อ่ะไปแล้ววันว่างเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาให้ท่านชมใครคิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์ฝากคอมเมนต์หน่อยอย่าด่านะ <laughs> อย่าด่านะไม่ได้อย่าโลกสวยนะครับเอาตรงๆมาคุยกันว่าผมพูดถูกไหมโชคดีครับสวัสดีครับ จะโดนด่าไหมเนี่ย